ความมั่งคั่งมันคือความรู้สึกข้างในนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าโลกภายนอกของคุณ โลกรูปกายโลกสามมิติของคุณนั้นน่ะ มันมีทรัพย์สินเงินทองอยู่จริงหรือไม่นะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะ ครูยกตัวอย่างจากประสบการณ์ตรงนะคะ ตอนที่ครูเนี่ยมีเงินในบัญชีเหลือน้อยมากๆเลยนะคะ เหลือแค่เป็นหลักพันนะคะ แล้วก็ในการใช้ชีวิตประจำวันเนี้ยก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายนะ แต่ครูเนี่ยฝึกโลกภายใน อยากจะรู้กฎสัจธรรมเลยนะคะ ที่เราศึกษาอย่างเข้มข้น ที่เรานั่งสมาธิเราจินตนาการ แล้วเราก็สื่อสารกับโลกภายในของเราเนี่ยว่ามันได้ผลมากน้อยขนาดไหนนะคะ ครูก็ list เลยนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยคือครูเป็นแม่บ้านใช่ไหมคะ ครูก็อยากจะเปลี่ยนถ้วยจานชามที่บ้านนะใหม่ทั้งเซตนะคะ อยากจะได้เซตประมาณนี้นะคะ ก็เขียนไว้นะคะ เป็น list ที่เขียนและมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวฉันจะไปซื้อชุดจานชามใหม่ทั้งเซตเลยนะคะ คือเขียนประหนึ่งว่ามีเงินที่จะซื้อจานชามชุดใหม่แล้วนะคะ ทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยถ้าจะให้พูดกันตรงๆ คือตอนนั้นน่ะยังไม่เหลือเงินที่จะสามารถไปซื้อจานชามแบบนั้นได้นะคะ คืออันเก่าก็ยังใช้ได้อยู่ แต่แค่อยากจะให้มันดูดีขึ้น อยากจะให้มันดูหรูหรา อยากจะให้มันสวยขึ้นแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ลืมไปเลยนะคะ และข้อที่สองนะคะ ก็เขียนไว้ว่าอยากจะสวยนะคะ อยากอยากจะหน้าตาดูดีขึ้นนะคะ เพราะว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวมานาน เพราะเราไม่ได้ออกกล้องมานานนะคะ ตอนนั้นก็ตัดสินใจว่าจะกลับมาทำออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากจะมาออกกล้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าหน้าตาก็ดูโทรมเหลือเกินนะคะ ก็เลยเขียนไว้ว่าอยากจะทำหน้าให้มันดูสวยนะคะ แต่ตอนนั้นคือจำนวนเงินในบัญชีเนี่ยมันไม่พอที่จะซื้อโบท็อกซ์มาฉีดหน้าได้เลยนะคะ ก็เขียนไว้ว่าโอเคเราจะไปทำหน้าโดยการฉีดโบท็อกซ์เพื่อที่เราจะได้ออกกล้องให้สวยขึ้นนะคะ แล้วก็ลืมมันไปเลยนะคะ คือไม่ได้ตั้งใจลืมนะคะ คือหมายถึงว่าคือเขียนด้วยความรู้สึกที่ไม่ได้ขัดสนนะคะ เขียนด้วยความรู้สึกที่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำไม่ได้กังวลเรื่องเงินอะไรเลยนะคะ แล้วก็ลืมมันไปนะคะ อีกข้อนึงที่เขียนไว้นะคะ ก็คือจะไปทำสีรถใหม่นะคะ เพราะว่ารถครูเนี่ยสีดำ ถ้าเกิดว่าไม่ไปขัดเงาเนี่ยมันก็จะดูเก่าไปหน่อยนะคะ ก็เลยเขียน list ข้อที่สามว่าทำสีรถใหม่ และสามข้อที่เขียนนะคะ ครูเขียนด้วยประโยคปัจจุบัน แล้วก็เขียนด้วยความรู้สึกว่าเราอะมีเงินจ่ายสิ่งต่างๆเหล่านี้แน่นอนนะ ไม่ได้รู้สึกว่าขาดแคลน ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเงินนะคะ แล้วอยู่ๆเหตุการณ์ต่างๆมันก็เกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์ โดยที่ตอนเหตุการณ์ต่างๆนั้นเกิดขึ้นน่ะครูก็ยังนึกไม่ถึงเลยว่าครูเคยเขียน list นั้นเอาไว้นะคะ คืออยู่มาวันนึงนะคะ พี่สาวของครูก็บอกว่าเออมีถ้วยจานชามที่ไม่ได้ใช้ แต่ว่ามันเป็นของใหม่เลยนะ ซื้อมาเก็บไว้นานมากๆแล้ว เรารู้สึกว่าอยากจะโละบ้าน อยากจะได้ไหม เอาไปใช้ไหม ลองมาเลือกดูไหม เผื่อชอบ จะได้เอาไปใช้เลย ไม่ต้องซื้อ เอาให้เลยทั้งเซตเลย แล้วครูก็ไปดูถ้วยจานชามชุดนั้นนะคะ ซึ่งเป็นเซตจานชามชุดสีขาวที่ครูอยากจะได้ แล้วมันก็เป็นแบรนด์ที่ครูอยากจะซื้อ แล้วมันก็มีถ้วยจานชามช้อนครบชุด ครบเซตแบบจำนวนมันเนี่ยสามารถใช้ได้หนึ่งครัวเรือนเลยนะคะ ครูก็ดีใจ มากๆเลยครูก็เอามาทั้งหมดเลยพี่สาวก็บอกว่าอุ้ยดีจังเลยที่ชอบดีจังเลยที่เอาไปใช้เพราะว่าเอาไว้ที่บ้านนานแล้วแล้วก็ไม่มีใครใช้เพราะว่าที่บ้านของพี่สาวอ่ะก็มีเยอะแล้วนะคะครูก็เลยได้ชุดจานชามนั้นมาฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะคะแล้วครูก็มานึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเราเคยเขียน list นี้นี่เราเคยอยากได้สิ่งนี้นี่โหขอบคุณมากๆเลยครูก็รีบขอบคุณใหญ่เลยนะคะส่วน list ที่สองก็เกิดแบบปาฏิหาริย์เช่นเดียวกันนะคะวันหนึ่งครูก็นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านกับลูกนะคะแล้วสามีก็เลิกงานแล้วก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็บอกว่าอยากทำหน้าไหมเดี๋ยวเอาเงินให้ไปดูคอร์สซิไปที่คลินิกเสริมความงามซิว่าเขามีคอร์สอะไรบ้างจะได้ทำหน้าสวยๆเพราะว่าไม่ได้ทำหน้ามานานแล้วเดี๋ยวออกตังค์ให้คือครูก็งงใจนึงก็ดีใจว่าเฮ้ยทำไมสามีใจดีจังเลยแล้วใจนึงก็คิดติดตลกว่าเฮ้ยฉันโทรมขนาดนั้นเลยเหรอนะคะแต่ยังไงยังไงซะ miracle มันก็เกิดกับชีวิตครูโดยที่คือครูเนี่ยไม่ได้มีตังของตัวเองนะคะคือตังที่ใช้ส่วนตัวของตัวเองเพราะว่าการทำหน้าหรือว่าซื้อเครื่องสำอางหรือว่าช้อปปิ้งส่วนตัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ตังตัวเองใช่ไหมคะแต่ว่าครั้งเนี้ยสามีก็มาเสนอที่จะออกตังค์ให้นะคะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยแล้วครูก็ไปลงคอร์สเพื่อที่จะฉีดโบท็อกซ์ซึ่งครูก็ไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลยนะคะก็ดีใจมากๆเลยก็ขอบคุณนะคะครูก็รีบขอบคุณจักรวาลขอบคุณพลังงานดีๆนะคะที่ส่งเหตุการณ์ต่างๆมาให้เราโดยที่เราไม่ได้คาดหวังโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะและเหตุการณ์สุดท้ายนะคะคือ list ข้อที่สามของครูก็คืออยู่ๆครูขับรถไปก็มีคนมาชนท้ายรถครูนะคะแต่ตอนนั้นน่ะคือครูฝึกโลกภายในอยู่แล้วฝึกนั่งสมาธิแล้วก็ฝึกรู้ทันอารมณ์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ฝึกใช้กฎแรงดึงดูดอยู่แล้วนะคะแทนที่ครูจะโมโหนะคะครูก็ยิ้มครูบอกว่าขอบคุณนะที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคือแค่ขอบคุณเพราะว่าไม่อยากให้ตัวเองโมโหไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยมีคลื่นพลังงานลบไม่อยากให้ตัวเองอ่ะใช้คำพูดที่ไม่ดีเดี๋ยวพลังงานลบๆอ่ะมันจะมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่ายิ่งเราพูดจาไม่ดียิ่งเราโมโหเนี่ยพลังงานลบมันก็จะก่อตัวขึ้นเรื่อยๆครูเลยแก้ปัญหาตัวเองด้วยการที่ยิ้มแล้วก็บอกว่าขอบคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะแล้วก็ลงไปเจรจากับคู่กรณีนะคะคู่กรณีก็น่ารักมากๆเลยนะคะบอกว่ารถของเขาอ่ะไม่มีประกันแต่เขาอ่ะจะรับผิดชอบทุกอย่างเลยนะคะครูก็รู้สึกซาบซึ้งใจเหมือนกันนะที่เขาอ่ะมีความรับผิดชอบมากๆเลยนะคะแล้วครูก็ไม่ได้แจ้งความอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะก็เอารถไปเข้าอู่แล้วก็ไปทำสีนะคะแล้วอู่นั้นก็ใจดีมากๆเลยนะคะก็คือขัดเงาให้ฟรีทั้งคันเลยนะคะรถครูก็เลยได้สีใหม่แล้วก็มันวาวโดยที่ครูก็ไม่ได้จ่ายตังค์แม้แต่บาทเดียวเช่นเดียวกันนะคะเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ถ้าเราไม่ได้ศึกษาเรื่องเหล่านี้เราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าอย่าเข้าข้างตัวเองขนาดนั้นสิ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เชื่อไม่เป็นไร ครูแค่เอามาแชร์ให้ฟังนะคะ ว่าตั้งแต่ครูตั้งใจที่จะใช้กฎเหล่านี้ โดยที่บอกเลยนะคะว่าสถานะการเงินในโลกภายนอกของครูเนี่ยมันไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เลย แต่สิ่งที่ครูอยากได้ครูก็เขียนไปแบบไม่ได้คาดหวังอะไร แต่ครูเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวฉันก็จะทำ เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นนะคะ แล้วจักรวาลก็ส่งคน ส่งเหตุการณ์ ส่งสถานการณ์ต่างๆ มาทำให้สิ่งที่เราต้องการนั้นน่ะมันเกิดขึ้น โดยที่สาม list นี้นะคะ ครูไม่ได้จ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ แต่ครูได้ทุกอย่างตามที่ครูต้องการ ครูก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะสำหรับการได้รับสิ่งเหล่านี้นะคะ ครูก็ขอบคุณ และหลังจากนั้นมันก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไม่ ไม่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่าเรื่องใหญ่ๆนะคะ ครูก็แค่รับรู้ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ขอบคุณในทุกสถานการณ์ ทุกการได้รับของครูนะคะ เพื่อที่จะให้มัน yes and more นะคะ จิตใต้สำนึกของเรามันจะได้รับรู้ว่าเราสำนึกรู้บุญคุณ และมันจะทำงานตอบสนองเจ้านายของมันนะคะ ว่าคุณคู่ควรในการที่ได้รับและฉันจะทำให้มากกว่ามากกว่าและมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นี่คือหน้าที่ของจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ที่มันทำงานร่วมกับกฎธรรมชาติต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกฎแรงดึงดูด กฎคลื่นพลังงาน กฎเหตุและผล และกฎจักรวาลต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้กันมานะคะ ฝึกโลกภายในกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาส่งคลื่นพลังงานบวก ส่งคลื่นพลังงานดีๆ เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ ขอให้สนุกกับการใช้ชีวิตค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกสื่อโซเชียลของครูเอลิน่าเลยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ